สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่ที่คลินิกแล้วนะคะ คลินิกที่นี่ก็ จะอยู่ใกล้ๆประตูป่าแดงนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนาะก็มาส่งพ่อเป็นวันที่ 6 แล้วนะคะ วันที่ 6 วันนี้ก็คือมาใส่ น้ำเกลือนะคะ เพิ่มแรงเนาะว่า คือไม่ไหวจริงๆแล้วเนาะตอนนั้นก็คือพ่อไม่สบายป่วยออดๆแอดๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้เนาะว่าจะเป็นหนักขนาดนี้นะคะ แล้วก็ตอนนั้นก็เป็นนิดนึงเองนะคะ ก็รู้สึกไม่สบายปวดเนื้ออะไรแบบนี้นะคะใหม่ก็คิดว่าพ่อติดโควิดนะคะใหม่ก็เลยตรวจนะคะ ตรวจโควิดไป2รอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะตรวจที่คอหรือว่าจมูกนะคะใหม่ก็ตรวจให้พ่อสองครั้งด้วยกันนะคะ ก็ไม่เป็นนะคะไม่ติดโควิดนะคะ แล้วก็วันต่อมาก็พ่อรู้สึกไอนะคะ ไอคิดว่าใหม่ ให้กินยาไข้ยาอักเสบหรือว่าอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะหายนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ดีขึ้นนะคะ รู้สึกไอหนักกว่าเดิมนะคะ คือคืนนั้นตี 2นะคะ พ่อไอแบบรัวๆเลย ไอแบบไม่หยุดเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกตกใจนะคะ ก็เลยวันต่อมาก็เลยปรึกษาน้องปรึกษาแม่นะคะ ว่าจะให้พ่อไปหาหมอที่ไหนนะคะ เพราะว่า พ่อบอกว่าคือตัวเราหรือว่าครอบครัวใหม่เนี้ยคือบอกเลยว่าไม่ค่อยที่จะไปหาหมอสักเท่าไหร่นะคะ หมอก็ไม่ค่อยได้ไปเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปหาหมอที่ไหนดีนะคะ ก็เลยมีพี่มุกเนาะก็คือที่อยู่ใกล้ๆบ้านกันนะคะ ก็เป็น คือพี่เขาเคยมาหาหมอที่นี่นะคะ ก็เลยแนะนำมาให้นะคะว่า ให้ไปที่นี่ที่นี่นะคะ ก็เลยให้พี่มุกนะคะ พี่มุกก็คือมาส่งถึงที่คลินิกแห่งนี้นะคะ ก็ได้มาส่งแล้วก็ได้มาตรวจเนาะตรวจ ข้างในดูนะคะ หมอ ก็ดีมากแล้วก็หมอก็เก่งมากแล้วก็คือตรวจข้างในให้หมดเลยแบบนี้นะคะ หมอก็บอกว่า ปอดติดเชื้อนะคะ แล้วก็ปอดอักเสบนะคะ แล้วก็น้ำมีในปอดนิดนึงนะคะ ก็เลยทำให้ไอแบบไม่หยุดเลยแบบนี้นะคะเนาะก็เลยถ้าเกิดหมอบอกว่าถ้าเกิดมาช้ากว่านี้นิดนึงอ่ะน้ำท่วมปอดนะคะ อาจจะต้องเจาะออกอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลย ให้หมอ ที่นี่นะคะ รักษาเนาะรักษาแล้วก็ให้ยาแล้วก็ฉีดยานะคะ ก็มาครบ5 วัน 6 วันนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นมากเลย แล้วก็ได้มาเพิ่มน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ต้องมาอีกหรือเปล่านะคะ รู้สึกว่าอาการของพ่อก็คือปอดยังมีน้ำอยู่ข้างหนึ่งนะคะ ก็ต้องดูอาการกันต่อไปว่าจะ เป็นยังไงเนาะก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะวันนั้นคือ คิดว่า พ่อเป็นโควิดนะคะก็เลยเอายาสมุนไพรอะไรสักอย่างเนี่ยคือให้พ่อทานแบบนี้นะคะพอมาตรวจอ่ะ คือไม่มีแบบนี้เนาะก็เลยกินยาตัวนั้นเข้าไปก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้กินข้าวกินข้าวไม่ได้นะคะกินน้ำก็ยังไม่ค่อยได้เลยนะคะเพราะว่า ไม่กินข้าวไม่กินน้ำก็รู้สึกเหนื่อยเนาะพอเหนื่อยเสร็จใช่ไหมคะก็คือนอนทั้งวันเลยแล้วก็หัวใจก็เต้นเร็วมากแบบนี้นะคะก็คือวันนั้นนี่คือเป็นหนักมากเลยถึงได้ นำมาที่คลินิกนะคะเพราะว่าถ้าเราไปที่โรงพยาบาลเนี้ยคือคนเยอะนะคะคนค่อนข้างเยอะแล้วก็เราก็ต้องรอค่อนข้างที่จะนานเนาะเลยแนะนำมาที่ร้านที่นี่นะคะแล้วก็ รักษาที่นี่บอกเลยว่าไม่แพงด้วยนะคะก็ พ่อมา 5-6 วันวันนี้เนาะหมดประมาณแสนกว่าจาร์ดเองนะคะ120,000กว่าจาร์ดประมาณนี้นะคะก็ตกประมาณ 2,000 กว่าบาทเองนะคะ5 วัน 6 วันเนาะถือว่าไม่แพงนะคะถือว่าบริการดีด้วยแล้วก็แบบแนะนำให้ดีด้วยแล้วก็ยาก็ดีด้วยนะคะเพราะว่ายาใหม่ก็ส่งไปให้พี่ FC ดูเนาะดูว่าแบบเป็นยาแบบไหนอะไรแบบยังไงแบบนี้นะคะใหม่ก็ส่งให้ดูว่ายาโอเคนะคะเพราะว่ายาก็ดีด้วยแล้วก็รักษาก็ดีแล้วก็บริการก็ดีแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงด้วยนะคะที่นี่เนาะที่ร้าน อะไรนะเดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวให้ดูป้ายเนาะจะเป็นภาษาพม่าหมดเลยนะคะคือ ตลอดที่ผ่านมาคือพ่อบอกว่า พ่อไม่เคยป่วยแบบนี้นะคะคือผ่านมา30กว่าปีได้แล้วนะคะที่ไม่เคยป่วยหนักๆแบบนี้นะคะมาเป็นอีกทีก็คือตอนนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดพอดีเนาะเราก็คิดว่าพ่อติดโควิดนะคะที่จริงก็ไม่ติดนะคะมาตรวจที่หมออีกทีก็ไม่ติดโควิดนะคะก็เลยสบายใจหน่อยแล้วก็เลยหมอก็เลยรักษาตามอาการที่พ่อเป็นนะคะ แล้วก็ คือมาหาหมอครั้งแรกก็ดีเลยนะคะฉีดยาฉีดอะไรเข้าไปก็รู้สึกดีขึ้นกินข้าวอร่อยขึ้นนะคะก็ใหม่ก็สบายใจนะคะเนาะ โอเคนะคะตอนนี้ก็ พ่อกำลังใส่น้ำเกลืออยู่นะคะเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของพ่อกันนะคะว่าพ่ออาการดีขึ้นมากไหมนะคะ นี่ อีพ่อใจดีขึ้นน้ำเจ๊
อืม
ใจดีมั้ยเจ๊ดีขึ้นแล้วนะคะตอนนี้นะคะ นี่ห้อยน้ำเกลืออยู่นะคะ ต้องรอนานมากเลย
อืมจะดี
อยากเขาให้ใจดีไหม
อย่างไร มามันหอยหลายสิบปีเมื่อไหร่นะ
ฮะห้อยน้ำเกลือเนี่ย
ตรงนู้น
กี่
30-40 30 ปีไปอ่ะป่ะ
30กว่าแล้วนะคะที่พ่อไม่เคยห้อยน้ำเกลือแบบนี้เนาะ
ไปยัง
พายาแห้งน่ะ
ใส่ปอกอ่ะ
ฮะมันใส่ปอกอ่ะ
ใส่ปอก
ก็ส่วนมากเนาะเพราะว่าหมอที่คลินิกนะคะส่วนมากก็จะทำงานที่โรงพยาบาลรัฐบาลเนาะรัฐบาลฐานนะคะก็ แล้วเสร็จพอเสร็จงานที่โน่นเสร็จก็จะมาประจำอยู่ที่คลินิกแบบนี้นะคะก็คือตอนเช้ากับตอนเย็นแค่นั้นเองเนาะช่วงกลางวันก็จะไปทำงานอยู่ที่นู่นนะคะก็เลย เปิดตอนเย็นแบบนี้นะคะส่วนมากใหม่ก็พาพ่อมาช่วงตอนเย็นๆเนาะแล้วก็ได้ไปเอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์ดูปอดนะคะก็ เอ็กซเรย์จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะแล้วก็เจาะเลือดตรวจทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าพ่อไม่เคยตรวจมา30กว่าปีแล้วนะคะก็เลยต้องตรวจสุขภาพร่างกายทุกอย่างเลยนะคะต้องดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ หมอก็ได้บอกว่ามีหัวใจบวมนิดนึงก็คือหัวใจตีบนะคะแล้วก็ น้ำในปอดแบบนี้นะคะน้ำในปอดแล้วก็ไม่ค่อยเยอะเนาะนิดเดียวเองนะคะถ้าเกิดมาไม่ทันถ้าเกิดรอแบบรอให้เป็นมากกว่านี้ก็คืออาจจะน้ำท่วมปอดได้อะไรแบบนี้เนาะก็คือปอดติดเชื้อปอดบวมแล้วก็ปอดอักเสบนะคะก็มีอยู่ประมาณนี้เองตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมากแล้วนะคะใหม่ก็ต้องรอพ่อให้ใส่น้ำเกลือเสร็จก่อนนะคะ 7 โมงเช้านะคะแล้วก็ถึง 8 โมงครึ่งนะคะตอนเย็นก็เปิดประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะถึงทุ่มครึ่งนะคะทุ่มครึ่งก็ 7 โมงครึ่งตอนเย็นนั่นเองนะคะที่เขาปิดเนาะ เวลาเปิดปิดเนาะแล้วก็เบอร์โทรก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ เวลา หมอบอกว่าสามารถโทรเลขหมอไปรักษาที่บ้านได้นะคะที่นี่ โอเคนะคะก็ ต้องขอขอบคุณพี่มุกเนาะพี่มุกมากๆนะคะที่มาส่งนะคะแล้วก็แปลภาษาพม่าให้ด้วยอะไรแบบนี้เพราะว่าตัวใหม่เองก็ไม่ค่อยรู้ภาษาพม่านะคะก็สื่อสารกันค่อนข้างที่จะยากนะคะเพราะว่าหมอส่วนมากก็จะ พูดสื่อสารเป็นภาษาพม่านะคะแต่ว่าหมออาจจะฟังเรารู้เรื่องนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราจะสื่อสารพูดคุยกันไม่ได้เลยนะคะก็ต้องให้พี่มุกนะคะก็มาส่งแล้วก็มาแบบ แปลภาษาพม่าให้ด้วยอะไรแบบนี้นะคะคือเมื่อกี้จากที่ถามอาการนะคะก็คือ หมอบอกว่าไม่ต้องมาหาหมอแล้วก็คือ6 วันวันนี้เนาะไม่ต้องมาหาหมอแล้วนะคะก็คือใส่น้ำเกลือเสร็จแล้วก็ให้กินยาจนหมดนะคะพอกินยาจนหมดแล้วก็ค่อยมาหาหมออีกทีหนึ่งว่าอาการเป็นยังไงบ้างแบบนี้นะคะเนาะโอเคค่ะถ้าเกิดใครไม่สบายอะไรแบบเนี้ยก็ใหม่แนะนำนะคะมาที่หมอ มาที่คลินิกแห่งนี้ได้เลยนะคะก็คืออีกอย่างหนึ่งคือค่าใช้จ่ายไม่ค่อยแพงเนาะทั้งหมดนี้นี่คือหมดประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะไม่แพงแล้วก็คือรักษา ดีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะก็ถ้าใครอยากจะมาแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปหาหมอที่ไหนอะไรแบบนี้เนาะก็แนะนำที่คลินิกแห่งนี้ได้เลยนะคะจะมีหลายคลินิกมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคลินิกอันนี้คือคลินิกนี่จะอยู่ในเมืองนะคะในเมืองก็คืออยู่ติดกับประตูป่าแดงนั่นเองนะคะก็ มากันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องใหม่เชียงตุงได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ